สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมกลับมาจากเบรกทีมชาตินะครับพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับเวลา 1 ทุ่มครึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์1-1นะครับเรียกได้ว่าเป็นเกมคุณภาพอีกหนึ่งเกมเลยก็ว่าได้นะครับเป็น2ทีมยักษ์ใหญ่เจอกันสุดท้ายกินกันไม่ลงกันอีก1เกมนะครับแบ่งแต้มกันไปก็มาดูในรายละเอียดของเกมวันนี้กันเลยดีกว่า11ตัวจริงในวันนี้นะครับฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้มาในระบบ 3-2-4-1 ผู้รักษาประตูเอเดสันกองหลัง3คนมีรูเบน ดีอาส นาธานาเก้ คายวอลเกอร์ ส่วนกองกลาง2คนมีโรดรีจับคู่กับโมเนลกันจี้เป็นเชิงรับนะครับทั้ง2คนเลย แล้วก็ในตำแหน่งตัวรุก4คนเนี่ยก็จะมีเบรนันโด ซิลวา ฮูเลียน อวาเรส เจเรมี่ โดกู ฟิลโฟเดน สนับสนุนกองหน้า1คนอย่างเออร์ลิง ฮาแลนด์นะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่ full team ที่สุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จัดได้ณเวลานี้เลยนะครับส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูอลิสัน เบเกอร์กองหลัง4คนฟกิลฟันไดจับคู่โจเอล มาตีฟแบ็กซ้ายคอสตาซิมิคาร์แบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกองกลาง3คนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เคอร์ติสโจนโดมินิกโซบอสไลส่วน3ประสานเกมรุกเดียโกโชตาโมฮัมเหม็ดซาร่าและดาวินนูนเยสนะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็จัดเต็มได้ดีที่สุดในเวลานี้เช่นกันนะครับก็ถือว่าในข้างหน้าในวันนี้เลือกใช้เดียโกโชตาก่อนทางหลุยส์ดิอาร์สนะครับที่เพิ่งจะยิง2ประตูจากเกมทีมชาติกับโคลัมเบียมานะครับก็เรียกได้ว่าคล็อปให้โชต้าออกสตาร์ทก่อนไปในเกมวันนี้ส่วนกองกลางเนี่ยก็ได้เคอร์ติสโจนหายเจ็บกลับมาในเกมวันนี้นะครับก็ทำให้กาเวนแบกนะถือว่าต้องออกสตาร์ทที่ตัวสำรองไปก่อนเช่นกันนะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ออกมามันตามที่หลายๆคนคาดกันเอาไว้เลยนะครับโดยในช่วง10นาทีแรกเนี่ยทางแมนซิตี้นะครับก็มาได้ดุเลยนะครับโดยมาเน้นทางฝั่งของเจเรมี่โดกูที่หลายๆคนคาดว่าจะมาเผาเทนไว้แล้วก็เปิดมาเนี่ยไม่รอช้าเลยนะครับโดกูขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับช่วง10นาทีแรกแต่ก็ถือว่าโอกาสยิงเนี่ยยังไม่มีที่เห็นจะๆกันสักเท่าไหร่นักนะครับจะได้ออกหมัดกันครั้งแรกเนี่ยก็เป็นนาทีที่10นะครับจากจังหวะที่อลิสันเบเกอร์นะครับเป็นคนออกบอลพลาดจังหวะนี้แจกบอลนะครับให้กับโฟเดนนะครับที่ดักบอลได้แล้วก็ยิงทำให้อลิสันเนี่ยต้องเซฟรับผิดชอบงานตัวเองไปในจังหวะนี้นะครับก็เป็นเซฟครั้งแรกในเกมแล้วก็โอกาสยิงครั้งแรกของ2ทีมในเกมวันนี้ไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็มีโอกาสทักทายออกหมัดบ้างนะครับในนาทีที่15จากจังหวะที่โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับเปิดเข้ามาให้กับดาวินนูนเยสได้โขกนะครับคราวนี้เอเดสันก็ถือว่าต้องออกแรงเซฟด้วยเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่า15นาทีแรกเนี่ยทักทายกันไปคนละหมัดนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะได้เรื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับโอกาสทั้ง2ครั้งนี้ แล้วก็ถือว่าเกมภาพรวมหลังจากนั้นนะครับก็จะถือว่าเป็นเกมที่แมนซิตี้เนี่ยครองบอลได้มากกว่านะครับตามสไตล์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเลยส่วนทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็มาเล่น compact ในแดนกลางได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนใหญ่นะก็ถือว่าจะโดนบุกทางฝั่งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับจากโดกูแต่ก็ถือว่าเทรนต์เนี่ยรับมือได้ค่อนข้างดีนะครับในครึ่งแรกเนี่ยเราก็ถือว่าจะมีหลุดบ้างเป็นบางครั้งบางครานะครับจากความจี๊ดของโดกูเนี่ยก็เข้าใจได้นะครับก็ถือว่าพอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็มีจังหวะที่โดกูได้เปิดในนาที 21 นะครับที่อันตรายที่สุดที่เขาขึ้นมาก็เป็นอลิสันเบเกอร์นะครับปัดไว้ได้จังหวะนี้แล้วก็มาตีฟเนี่ยเคลียร์ออกไปได้นะครับ ก็ถือว่าเกมของแมนซิตี้เนี่ยก็ยังคงครองบอลได้อย่างต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งว่ามาปลดล็อกลูกแรกเนี่ยเป็นฝั่งแมนซิตี้ทำได้สำเร็จนะครับนาทีที่ 27 เป็นจังหวะที่อลิสันเบเกอร์นะครับออกบอลพลาดไม่ดีอีกแล้วนะครับจังหวะนี้ พยายามจะเตะยาวไปให้กับซาร่าทางฝั่งขวานะครับที่ดูจะว่างอยู่ณเวลานั้นแต่กลายเป็นว่าเขาเนี่ยไปลื่นเองนะครับแล้วกลายเป็นว่านาธานอาเก้เนี่ยขึ้นมาประมาณกลางสนามเกือบแดนลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นว่าดักดาบอลได้ไปในจังหวะนี้นะครับก็พออาเก้เก็บบอลได้ปุ๊บก็แหวก2นะครับก่อนที่จะจ่ายให้กับเออร์ลิงฮาแลนด์ได้ยิงก็ฮาแลนด์คมกริบนะครับลูกนี้ไม่มีพลาดทำให้แมนซิตี้ออกนำสำเร็จในวันนี้1-0นะครับแล้วก็ถือว่าเกมของแมนซิตี้เนี่ยก็โมเมนตัมค่อนข้างเทไปทางพวกเขาเลยนะครับก็เล่นคลายความกดดันมากขึ้นแล้วก็ถือว่าเล่นเกมบุกเนี่ยก็มาเรื่อยๆแล้วก็ผ่อนเกมลงมาจากช่วงแรกไปนิดนึงนะครับซึ่งก็ถือว่ามีจังหวะ1ครั้งนะครับที่แมนซิตี้เนี่ยก็ถือว่าพลาดแล้วเกือบจะเสียหายในนาทีที่35นะครับจากคลายวอลเกอร์ที่ถือว่าพยายามจะจ่ายบอลขวางสนามนะครับแต่เป็นโดมินิก โซบอสไลน์นะครับตัดบอลได้ก็ทำให้โซบอสไลน์เนี่ยลากมายาวๆนะครับก่อนที่จะจ่ายให้กับดาวินนูนเยสในกรอบเขตโทษนะครับก็ยิงลูกนี้เนี่ยออกเสาไปนะครับเรียกได้ว่าจังหวะยิงเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับดาวินในลูกนี้นะครับ ก็เป็นนั้นว่าเห็นได้จากเกมนะก็เห็นว่าจะมีความกดดันของทั้งสองทีมนะครับอย่างแมนซิตี้เนี่ยแม้จะนำอยู่แต่ก็มีจังหวะผิดพลาดได้เห็นอยู่อย่างนี้นะครับส่วนทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็เห็นแล้วจาก2ครั้งแรกนะครับอลิสันเบเกอร์เนี่ยก็ถือว่าพลาดทั้ง2ลูกเลยแต่ก็นำไปสู่การเสียประตู1ครั้งนะครับก็เรียกได้ว่าความกดดันเนี่ยค่อนข้างสูงพอสมควรเลยในเกมแบบนี้นะครับแล้วก็ถือว่าในนาทีที่41นะครับมีโอกาส ที่น่าสนใจอีกหนึ่งครั้งนะครับจากจังหวะเคอร์ติสโจนนะครับจังหวะนี้เขาไปเล่นช้าแล้วก็ถือว่าพอพลิกตัวมาแล้วจ่ายนะติดทางเบร์นาโดซิลวานะครับแล้วก็กลายเป็นว่าโดนสวนกลับในจังหวะนี้นะครับแม็กอลิสเตอร์เนี่ยพยายามจะตัดและตัดไม่อยู่นะครับด้วยความที่ใช่กลางรับธรรมชาตินะครับ ก็ทำให้แมนซิตี้เนี่ยสวนกลับจังหวะนี้นะครับแล้วก็เป็นฮูเลียนอวาเรสนะครับที่ถือว่าได้ชิปลูกนี้เนี่ยตอนแรกเหมือนจะดูให้ฮาแลนด์เสาไกลนะครับแต่กลายเป็นว่าบอลลึกไปแล้วก็ออกหลังเรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่พลาดการนำ 2-0 ออกไปแบบน่าเสียดายเลยนะครับจากการที่สวนกลับมาได้ลูกนี้แล้วก็มีโอกาสอีกหนึ่งครั้งของแมนซิตี้นะครับจากโฟเดนยิงหักข้อนะครับทำให้อลิสันเนี่ยต้องเซฟไปก็เป็นเซฟที่2ของอลิสันไปนะครับก็เรียกได้ว่าโมเมนตัมช่วงท้ายครึ่ง แรกเนี่ยก็เป็นโมเมนตัมที่แมนซิตี้เนี่ยน่าพลิกแซงมากๆนะครับดีที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เพลี่ยงพล้ำไปในช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็ต้องถือว่าบทบาทของเคอร์ติสโจนกับดิโอโกโชต้าเนี่ยดูจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับในด้านของเคอร์ติสโจนเนี่ยดู เป็นกองกลางที่บทบาทน้อยที่สุดใน2คนนะครับจังหวะที่ดีของเขาเนี่ยคือการพลิกบอลนะครับก็ดูจะมีให้เห็นบ้างแต่ก็ถือว่าในหลายๆจังหวะเนี่ยทำได้ค่อนข้างช้านะครับก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะ delay แล้วก็ทำให้แมนซิตี้เนี่ยลงไปรับได้เร็วนะครับแล้วก็เป็นผลเสียด้วยเวลาโดนสวนกลับนะครับเพราะแมนซิตี้เนี่ยก็ความสามารถเฉพาะตัวเกมรุกสูงนะครับเรียกได้ว่าเป็นครึ่งที่โจนเนี่ยค่อนข้างที่ดูไม่ค่อยจะดีนักสำหรับลิเวอร์พูลนะครับส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยก็โชต้านะครับก็เรียกได้ว่าไม่ใช่คนที่มีความเร็วนะครับก็ทั้งซาร่าดาวินเนี่ยดูจะเชื่อมกันได้2คนนะครับแต่กลายเป็นโชต้าเนี่ยดูจะเล่นไม่เข้ากับเพื่อนในเกมรุกไปนะครับก็จะเป็น2จุดนี้ที่ลิเวอร์พูลไม่ดีแล้วก็อีก1จุดก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับที่ถือว่าค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานตัวเองในช่วงครึ่งเวลาแรกไปนะครับก็เป็นว่าจบครึ่งแรกไปนะครับแมนซิตี้ที่ดูจะทำได้ตามมาตรฐานตัวเองได้ดีกว่านะครับบุกนำลิเวอร์พูลอยู่ที่สกอร์1-0นะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับก็ถือว่าซิตี้เนี่ยมาก็ไม่ได้เร่งอะไรแล้วนะครับเพราะว่ามาก็เน้นครองบอลแล้วก็ เทรนต์พอมีจังหวะเติมขึ้นไปยิงได้เนี่ยก็หาโอกาสพยายามทำอย่างนั้นนะครับแล้วก็ทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็เล่นเกมรับส่วนใหญ่เลยนะครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ยแล้วก็สวนกลับเมื่อมีโอกาสทำได้ก็จะขึ้นไปยิงนะครับก็ถือว่าเกมซิตี้เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีลักษณะเหมือนกับครึ่งแรกที่ตอนนำอยู่เลยนะครับแต่ก็เต็มไปด้วยความกดดันเหมือนกันนะครับพร้อมที่จะพลาดได้เรื่อยๆเช่นกันซึ่งถือว่าโอกาสที่น่าสนใจเนี่ยครั้งแรกครึ่งหลังเป็นนาทีที่51นะครับเป็นจังหวะที่เจเรมี่โดกูนะครับลากมาทางซ้ายอีกแล้วนะครับคราวนี้เทรนต์หายตัวไปเลยนะครับเติมขึ้นไปในเกมรุกอยู่ก็เลยลงมาไม่ทันแล้วก็จังหวะนี้เนี่ยกลายเป็นว่าแม็กอลิสเตอร์ต้องมา cover นะครับแต่ก็อย่างว่านะครับไม่ใช่ตัวรับธรรมชาติแล้วก็เจอความผิวของโดกูเข้าไปก็ตัดไม่อยู่ตามระเบียบนะครับแล้วก็ทำให้ลูกนี้เนี่ย จ่ายให้กับอัลวาเรสนะครับเจเรมี่โดกูก็อัลวาเรสซัดข้ามคานไปในจังหวะนี้ก็เป็นโอกาสที่แมนซิตี้พลาดไปครั้งแรกในช่วงครึ่งเวลาหลังในการจะฉีกหนีออกเป็น2-0นะครับ ทำให้หลังผ่านไป55นาทีนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยดูเกมจะไม่ค่อยดีขึ้นนักนะครับแล้วก็บุกเนี่ยไม่ค่อยได้ด้วยนะครับเลยส่งทางหลุยส์ดีอาร์ตนะครับแล้วก็ไรอันกราเวนแบกลงมาแทนเดียโก้โชต้านะครับที่ถือว่ามีอาการบาดเจ็บพอดีนะครับแล้วก็ถือว่าถอดทางโคติสโจนนะครับออกไปคนหนึ่งคนที่มีบทบาทน้อยนะครับก็ถือว่าเป็น2คนที่พูดไปในช่วงครึ่งเวลาแรกพอดีนะครับก็เป็นอันเปลี่ยน2คนนี้มาเลยนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังก็ถือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสที่น่าสนใจในทันทีเลยนะครับหลังเปลี่ยนตัวมา5นาทีก็เป็นนาทีที่60นะครับสบอสไลน์มีโอกาสได้วางบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับเป็นรูเบนดีอาร์สจังหวะนี้สกัดนะครับเกือบเข้าประตูตัวเองไปนะครับหลุดออกหลังไปนิดเดียวเรียกได้ว่าแม้ว่าแมนซิตี้จะเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่าก็จะมีจังหวะแบบนี้นะครับที่ถือว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะลงโทษได้ทุกเมื่อนะครับแม้ว่าถือว่าจะเป็นฝ่ายตามก็ตามแล้วก็ซิตี้เนี่ยแม้ว่าจะบุกแต่พอยิงไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอย่างที่พยายามจะบอกไปนะครับ ก็ถือว่านาทีที่67นะครับเป็นแมนซิตี้ที่เป็นโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะครับที่พวกเขาจะฉีกเหนียวไปเป็น2-0เป็นอากันจินะครับลูกนี้ไปชนกับลิสันเบเกอร์นะครับแล้วลูเบนดีอาร์สเนี่ยโขกเข้าไปแล้วแต่ผู้ตัดสินก็มาให้ฟาวไปนะครับจังหวะที่อากันจี้เนี่ยไปชนลิสันก็ถือว่าชัดเจนในลูกนี้นะครับก็เลยอดเป็นประตูไป แล้วก็ถือว่าในนาที71นะครับเป็นลิเวอร์พูลบ้างที่มีโอกาสนะครับจากโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับปาดมาให้กับดาวินนูนเยสนะครับยิงตามน้ำเอเดสันก็ถือว่าต้องเซฟที่2ในเกมวันนี้สำหรับเขาไปนะครับก็เรียกได้ว่าเกมเนี่ยก็เริ่มที่จะตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะมันก็ประมาณ20นาทีสุดท้ายของเกมนะครับโดยลิเวอร์พูลเนี่ยก็ถือว่ามีการเปลี่ยนตัวอีก1ชุดนะครับในนาทีที่72โคดี้กักโปลงมาแทนโดมินิกโซวอสไลน์นะครับก็เรียกได้ว่าพละกำลังแดนกลางลิเวอร์พูลเนี่ยก็ดูจะ drop ลงไปพอสมควรเลยนะครับพอเล่นๆไปแล้วเนี่ยก็เลยต้องส่งกักโปเนี่ยลงมาเพื่อแลกเลยนะครับแล้วก็ถือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็เกมเนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยดีขึ้นนักนะครับจนนาทีที่78เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่สำคัญมากในจังหวะนี้นะครับของเกมนี้เลยก็โดกูนะครับขึ้นมาทางฝั่งซ้ายคราวนี้ปาดมานะครับก็เรียกว่าเทรนต์เนี่ยหลุดตำแหน่งอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นฮาแลนด์นะครับจังหวะนี้รับบอลจากเทรนต์ปาดมายิงนะครับก็ถือว่าอลิสันเบเกอร์เนี่ย super save เลยนะครับจังหวะนี้เป็นครั้งที่3ในเกมวันนี้ที่เขาเซฟไว้ได้แล้วก็ถือว่าจังหวะนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยยังอยู่ในเกมอยู่นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะปิดประตูกลับมาของลิเวอร์พูลก็ว่าได้นะครับ แล้วพอหลังจากนั้น2นาทีเนี่ยกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลนะครับได้ขึ้นมาทางฝั่งซ้ายนาทีที่80นะครับหลุยส์ ดิอาซนะครับจ่ายบอลเข้าในมาให้กับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับในจังหวะนี้เนี่ยก็หลังจากที่พยายามจะยิงหลายครั้งหลายครานะครับไม่ได้คราวนี้เขามาเป็นคนจ่ายบ้างนะครับก็เป็นอาโนนะครับลูกนี้ที่ยิงทะลุกองหลังเข้าไปเลยนะครับเรียกได้ว่าทำให้ลูกนี้เนี่ยกักโปเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวสำรองอีกหนึ่งคนที่เป็นตัวดึงประกบเนี่ยทำให้มีพื้นที่ว่างจังหวะนี้เนี่ยบอลหลุดเข้าประตูไปนะครับก็เป็น1-1ก็เรียกว่าเป็นสำรอง Impact ของเจอร์เก้นคล็อปลงมาเลยนะครับที่ลงมาแล้วก็เปลี่ยนเกมได้เลยแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลกลับคืนสู่เกมอีกหนึ่งครั้งนะครับในเกมวันนี้ หลังนั้นเนี่ยก็เรียกว่ามีการเปลี่ยนตัวอีก1ชุดนะครับของลิเวอร์พูลในนาทีที่84ก็ส่งทางฮาวิเอเลียตกับวาตารุเอนโดนะครับลงมาแทนแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ดาวินนูนเยสนะครับก็เรียกได้ว่ามาเพื่อจะพยายามทำให้แดนกลางเสถียรขึ้นแล้วนะครับหลังพอตีเสมอได้สำหรับลิเวอร์พูลไม่แลกเหมือนในตอนที่เปลี่ยนชุดตอนกักโปลงมานะครับ ส่วนทางแมนซิตี้เนี่ยเรียกได้ว่าผ่านมาจนจบเกมเนี่ยก็ไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยนะครับยึดผู้เล่นชุดเดิมตลอดก็เป็นสิ่งที่เป๊ปมักจะทำนะครับเวลาเกมที่ถือว่าลักษณะตึงเครียดแบบนี้ ก็ถือว่าในเกมครึ่งหลังของลิเวอร์พูลเนี่ยเสียฟรีคิกระยะอันตรายบ่อยมากนะครับแต่ก็โชคดีมากนะครับที่ถือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เสียประตูเพิ่มเลยในช่วงครึ่งเวลาหลังแล้วก็การรับมือกับเจเรมี่โดกูเนี่ย ถือว่าครึ่งหลังเนี่ยเทรนต์รับมือได้ค่อนข้างแย่กว่าในครึ่งแรกพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าโดกูเนี่ยค่อนข้างที่จะมีบทบาทจี๊ดจ๊าดพอสมควรเลยครึ่งหลังเนี่ยหลุดมาเป็นว่าเล่นแล้วได้เปิดแล้วอันตรายด้วยนะครับสุดท้ายเนี่ยก็เป็นว่าเป็นครึ่งที่จะบอกว่าเล่นแย่กันทั้งคู่ก็ไม่เชิงนะครับโดยลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานได้โดยได้ทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยที่เปลี่ยนตัวทางกักโปลงมาเนี่ยเป็นตัวช่วยเซฟไปในเกมวันนี้นะครับส่วนทางแมนซิตี้เนี่ยก็ถือว่าใช้โอกาสค่อนข้างที่จะเปลืองนะครับมีโอกาสค่อนข้างเยอะแต่ก็ถือว่าทำไม่ได้แล้วก็ลูกที่ฮาแลนด์ยิงแล้วอลิสันเซฟไว้ได้เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากเลยนะครับที่ไม่เข้าเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็มาโดนตีเสมอจนได้ก็ทำให้เกมนี้นะครับจบด้วยการแบ่งแต้มกันไปนะครับ1-1กินกันไม่ลงอีก1ครั้งนะครับสำหรับทั้ง2ทีมในวันนี้สำหรับสิ่งอื่นๆที่เห็นได้จากเกมวันนี้นะครับก็จะเป็นประเด็นเรื่องของกองกลางตัวรับลิเวอร์พูลในเกมวันนี้นะครับก็แม็กอลิสเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาเลยทีเดียวในการเล่นตรงนั้นนะครับเพราะว่าเวลาโดนบอลสวนกลับเนี่ยหรือ transition ต่างๆเนี่ยจังหวะพวกเนี้ย ทางลิเวอร์พูลเนี่ยกองกลางค่อนข้างโหลงเหลงเลยในเกมวันนี้นะครับโชคดีที่โดนไปแค่ลูกเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะเหลือเชื่อเลยก็ว่าได้นะครับน่าจะโดนมากกว่านี้สำหรับวันนี้ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ทางเทรนต์อาโนเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยทำได้ดีก็อย่างที่บอกไปนะครับในการรับมือกับโดกูแต่ครึ่งหลังเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเล่นแล้วต้องแลกมากขึ้นด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยแล้วก็เกมรับเทรนต์เนี่ยก็เรียกได้ว่าในตลอด90นาทีเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่จะเล่นได้ดีตลอดเวลานะครับก็เป็นอย่างที่เห็นในครึ่งหลังว่าค่อนข้างจะมีปัญหากับโดกูเลยนะครับแต่ก็ถือว่าวันนี้รอดไปวันนี้ก็ถือว่าเสียไปลูกเดียวเนี่ยค่อนข้างกำไรเลยสำหรับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็จุดที่ต้องจมหลักๆเลยก็เจอร์เก้นคล็อปนะครับกับการเปลี่ยนตัวแก้เกมแม้ว่าจะตอนชุดแรกเนี่ยอาจจะยังดูไม่มีอะไรนะครับดีอาร์สกราเวนแบกก็วันนี้เนี่ยดูเราเปลี่ยนชุดแรกลงมาไม่มีอะไรมากแต่พอเปลี่ยนชุด2อย่างกักโปลงมาเนี่ยก็ถือว่าได้ผลเลยนะครับก็ถือว่าทางคล็อปเนี่ยได้เครดิตเยอะหน่อยในวันนี้ทางลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนในแง่ของแมนซิตี้เนี่ยนอกจากใช้โอกาสเปลืองในช่วงครึ่งเวลาหลังแล้วในสิ่งอื่นๆเนี่ยเขาก็เล่นได้ดีนะครับก็เป็นแมนซิตี้ตามมาตรฐานของพวกเขาที่ควรจะเป็นนะครับก็ครองบอลได้ตามสูตรแต่ก็สิ่งน่าติงก็โอกาสเปลืองไปนะครับวันนี้แล้วก็สิ่งที่อยากชื่นชมเนี่ยขอเสริมอีกนิดนึงนะครับก็ตรงอาเก้แล้วก็อากันจี้นะครับถือว่าเล่นได้ดีมากเลยนะครับถือว่าค่อนข้างแตกต่างกว่าวันที่ใช้จอสโก้กวาดิโอวันเจอเชลซีนะครับก็ในเกมใหญ่แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าณเวลานี้เนี่ยอาเก้ดูจะสอบผ่านมากกว่าทางกวาดิโอนะครับถือว่ากวาดิโอเนี่ยจะเป็นประเภทผู้เล่นที่อาจจะดูเล่นเกมใหญ่ไม่ดีนักก็ครับอย่างวันที่เล่นบอลโลกตอนเจออาร์เจนตินาเนี่ยก็โดนเมสซี่เผาอะไรแบบนี้นะครับวันเชลซีเนี่ยก็เจอสเตอร์ลิงพาวเมอร์อะไรเงี้ยเผานะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะต้องสั่งสมประสบการณ์ต่อไปนะครับสำหรับทางกวาดิโอวันนี้อาเก้ลงมาก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีกว่ามากนะครับแล้วก็มีส่วนในการเก็บบอลแล้วก็แอสซิสต์ให้ฮาแลนด์ไปยิงลูกแรกด้วยแล้วก็ในแง่ของการเล่นรับมือกับซาร่าเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับรวมไปถึงอากันจี้ก็เป็นด่าน2ในการซ้อนอาเก้ได้ดีแต่ก็สุดท้ายนะครับก็ต้องยอมรับจริงๆว่าซาร่าเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่ค่อนข้าง world class อยู่แล้วนะครับก็สุดท้ายก็พลาดจังหวะหนึ่งนะครับจนซาร่ามีพื้นที่ให้จ่ายจนได้นะครับก็เนี่ยเป็นจังหวะที่ถือว่ามีได้ในเกมนะครับซึ่งสุดท้ายมันไม่รอดจริงๆก็เป็นอะไรที่ต้องยอมรับกันไปในเกมวันนี้นะครับก็ถือว่าทั้ง2ทีมเนี่ยผู้เล่นก็คุณภาพกันอยู่แล้วนะครับ world class กันทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่กินกันไม่ลงซึ่งช่วงหลังเนี่ยก็ออกผลเสมอค่อนข้างเยอะก็น่าสนใจนะครับว่าหลังกลับไปในปีหน้าเจอกันเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะครับคู่นี้เรียกได้ว่าเป็นกำไรของแฟนบอลเลยทีเดียวที่ได้ชมฟุตบอลที่สนุกสนานแบบนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ